สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปากเซนะครับ เป็นตลาดสดนะครับ เราจะมาหาน้องแคทกันนะครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาที่ปากเซก็นานแล้วนะครับ พอดีเรามาเที่ยวที่ปากเซนะครับ ก็เลยจะแวะมาหาน้องแคทสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องยังขายของอยู่หรือเปล่า หรือว่าขายหมดแล้วนะครับ น้องแคทจะขายส้มหมูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ เมื่อเช้าฝนตกนิดหนึ่งนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีผมลืมไม้เซลฟี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ด้านในตลาด เป็นตลาดเช้านะครับ เปิดตั้งแต่ตี 5 นะครับ ตลาดเช้าเมืองปากเซนะครับ ตลาดขนาดใหญ่นะครับ สินค้ามีหลากหลายนะครับ ที่ตลาดปากเซ ก็เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ อันนี้ผมพาดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ ตรงนี้บรรยากาศรอบๆ ตลาดเมืองปากเซนะครับ ตลาดขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้นะครับ เป็นผักผลไม้ ส้ม มังคุด แก้วมังกร ทุเรียนนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ คนก็มาจับจ่ายนะครับ ใช้สอยกันเยอะนะครับ ตลาดคึกคักมากเลย ตลาดเช้า คึกคักมากนะครับ สำหรับตลาด เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ เมืองปากเซนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินหาน้องแคทกันนะครับ น้องแคทจะขายแหนม จะขายส้มหมูนะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านซ้ายมือ เดี๋ยวมองหากันก่อนนะครับ ว่าน้องมาขายหรือเปล่า หรือว่าขายหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าแล้วนะครับ
ไปแล้วมันก็เป็น
เดี๋ยวเราไปหาน้องแคทก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาวนดูตลาดนะครับ ของกินเยอะมากนะครับ เจอน้องแคทแล้วนะครับ น้องแคทยังอยู่นะครับ สบายดีน้องแคท อ่ะ อ้ายซื้อขนมมาฝาก โอ้ ยังขายบ่ยังเหมิดมื้อนี้ ยังหลายเนาะ อันนี้มันห่อเท่าใดฮะ มันห่อละเท่าใดนะตัวนี้ 4,000 อ้ายเอา 200,000 ละกัน น้องแคทนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาที่ปากเซนานแล้ว น่ารักเหมือนเดิมนะครับ น้องแคทเนี่ย เป็นส้มหมูนะครับ ห่อละ 4,000 นะครับ ผมก็ซื้อ 200,000 นะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่ 50 ชิ้นนะครับ
ไปลงไป
<laughs> น้ำมันถืกกันน้องแคท
แล้ว
ถืกกันเนาะ โอเค ขอบใจหลาย บ่เห็นกันโดนเนาะน้องแคทเฮาเนาะ
โดย
อ้ายบ่ได้มาโดนแล้ว เดี๋ยวนะ น้องแคทสบายดีเนาะ ช่วงหนึ่งเห็นว่าป่วยไงที่มาหาน่ะ
แม่น ป่วย
แต่ว่าก็เห็นแล้วดีแล้วก็โอเคละนะ โอเค ขอบใจ ขอบใจ โอ้ ได้บักหลายเลย เห็นบ่นี่ ของไปฝากฝั่งไทย
สบายดี
สบายดีแม่
คือบ่เห็นเถิง
โอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วแม่
แม่น ว่าอยู่
เพิ่งมาเที่ยวน้ำตกช่วงนี้ น้ำตกงามครับ ก็เลยแวะมาเที่ยวกับซื้อมา อ๋อครับ อันนี้เป็นคุณแม่น้องแคทนะครับ ครับผม อันนี้
แม่อีสั่งมาฝากเนาะ
ครับผม ซื้อขนมมาฝากนะครับ
แม่ก็ว่าอยู่ ขนมที่อ้ายฝากมาฝากตอนนั้นแซ่บบ่แพ้ดี มันเป็นเอาไว้ไหนมาวะ
มันนั่น ขนมตัวนั้นมันต้องใส่ถังเย็นมากนะครับแม่ ผมมาแต่มื้อวานแล้ว แต่ว่าผมมาฮอดประมาณช่วงเที่ยงอะนะ เพราะว่ามันออกมาสวยอะนะ ก็เลยย้านมันเสีย ก็เลยบ่ได้เอามาให้นำนะ ถามมาแต่เช้ามาฮอดนี่คือแต่เช้าก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันมาไกลนะครับเนี่ย ผมอยู่ฉะเชิงเทรา เที่ยวสิมาฮอดมันก็ไกลอยู่นะ อ๋อครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้ว ครับ มาเบิ่งน้ำตก มาเที่ยวน้ำตก ครับ มาเที่ยวน้ำตก จะไปตาดเยื้อง ตาดฟาน แล้วก็ตาดม่วนนะครับ แล้วก็กาแฟระเบิด เคยไป ครับ ก็เริ่มจะมีแน่แล้วครับเนี่ย น้ำก็จะหลายแน่นอนนึงแล้ว แต่ว่าก็ไม่หลายปานใดดอก นี่นะครับน้องแคท อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ